สวัสดีค่ะ มาค่ะ อันนี้ เดิน เดินถ่ายรูป ไปซื้อหน่อไม้มา สองกระป๋อง นะคะ ไปซื้อหน่อไม้มาสองกระป๋อง แล้วก็ หวยไทยไม่ได้ซื้อก็ซื้อหวยที่นี่ซื้อ ของเขาที่นี่ถูกกฎหมายนะคะ โอ้ย วันนี้พาออกเดินหน่อย พาออกเดิน พาออกเดิน วันนี้ยายพาออกเดิน อันนี้ฟิตเนสเขานะคะ เนี่ยค่ะ ฟิตเนสเขา ฟิตเนสจะมีร้านกาแฟอยู่ในนั้นเลย นี่ ยายจะมาถ่ายให้ดูที่ซุ้มสวยๆนะคะ นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวถ้าอีกหน่อย ถ้าอีกหน่อย พอใบมันเหลือง ก็ยิ่งสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวย แต่ยาย ยายว่ายายไม่เดินไปทางโน้น ยายจะเดินไปหาดอกไม้แถวใกล้ๆเนี่ยจ้ะ ยายจะเดินไปหาดอกไม้แถวใกล้ๆมาดูเขาขึ้นไปถึงไหนละ เดี๋ยวยายไปเข้าทางนู้นก็ได้ เดินถ่ายตรงนี้ไป มันเข้าได้หมดอะ เข้าทางนู้นก็ได้แล้ว แล้วยายออกทางนี้ ยายเข้าได้หมดแล้วนู่นไป ตรงร้านไอศกรีมนู่น ร้านไอศกรีม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ คุณนกเจ้าขา เนี่ย วันนั้นนะที่ยายถ่ายให้ดูที่ว่าต้นไม้เขาอะ ต้นไม้เขา ที่ว่าเขาเป็นแบบเนี้ย เขาก็เป็นแบบนี้ตลอดนะคะ อันนี้สำหรับเสียบมอเตอร์ไซค์นะคะ เสียบต่อมอเตอร์ไซค์ไม่ติด เนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย มันเป็นทุกต้นนะคะ ไม่ใช่ว่าแทบทุกต้น มันเป็นทุกต้นค่ะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ ยายก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันทำไมถึงเป็นแบบนี้ ยายก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวยายจะเข้าทางนู้น อืม ยายจะเข้าอีกทาง โอ้ย ไม่ต้องหรอกเด้อ ย่าแต่หรอก ไอศครีมอะ ที่นี่เขาเรียกย่าแต่หรอก ยายไม่กินหรอกเด้ ยายหนาว เดี๋ยวยายจะลงไปตรงนี้ อืม ไม่ไปทางโน้นอ่ะ มัน มันก็มีแต่สวยๆ เดี๋ยวยายออกทางนี้นะคะ เดี๋ยวยายก็จะไปตรงนู้นที่ดอกไม้ที่เมื่อวานยาย เจอเอาไว้นะคะ เจอเอาไว้นู่น ดอก อันนั้นไม่ใช่ว่าต้นไม้ดำนะ อันนั้นสีของเขาเป็นอย่างนั้นเองค่ะ นี่ สวยไหมคะ บ้านเขาอ่ะมันแบบว่า ถ้าได้สวยก็สวยซะจนแบบว่า นั่นเลย เนี่ย ดอกไม้ ไม่ใช่ยาย ยายไม่อยากไปไกลก็คือแบบกลัวฝนมันตก มันมืดมันครึ้มเนี่ย ที่ตอนนั้นที่มัน มันมีแต่ต้นนะคะ ไม่มีใบ ก็คิดว่ามันจะตายแต่มันไม่ตายนะคะ พอนั่นปุ๊บเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปดูดอกกุหลาบค่ะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เขากินกันนะที่เขาบอกว่า มันเป็นต้นเนี่ยนั่นน่ะ เอออะไรนะ แต่ยายว่า เอออะไรนะผักกูด อืม ที่เขาว่ากินกันน่ะ แต่ยายไม่กินหรอก ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่นั่นนะ ยายฟันไม่ดี ยายฟันไม่ดียายก็ไม่กิน อืม ชมน้องช่างสวยเนี่ยเห็นป่ะโอ้ยโอ้ยเสียงเด็ก อืมเสียงเด็ก นี่นี่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวยายจะพาไปดูต้นนี้ เนี่ย มันนั่น เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นดอกสวยๆ นะคะ นี่ นี่ นี่เห็นไหมคะ ดอกลิลลี่สีดำ ยายอยากจะถ่ายเอาไว้สักนั่นหนึ่ง เนี่ย ใช่ป่ะดอกลิลลี่ใช่ป่ะใช่แล้วมั้งดอกลิลลี่เนี่ยค่ะ เป็นสีดำนะคะ เนี่ย อยู่ตรงนี้เดี๋ยวตรงนู้นมีดอกอะไรมั่ง เดี๋ยวมาดูดอกสีชมพูตรงนี้เดี๋ยวยายมาเก็บไอ้นี่สีนี้ไว้ก่อน ดอกกุหลาบยังไม่ออกค่ะ ดอกกุหลาบยังไม่ออก นี่ เห็นไหมคะ สีชมพู อืม น่ารักไหม นี่มันเป็นฝอยๆด้วยนะคะ น่ารักนะคะ อืม น่ารักด้วย ยายถึงบอกว่ามันแบบว่าหน้านี้ ดอกไม้ที่นี่มีแต่แบบว่าสวยๆยายก็ เนี่ยยายชอบไอ้เนี่ยสี เนี่ยให้ได้ ให้ได้เจ็ดนาที เนี่ยยายชอบตรงนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูตรงนั้นเพราะอันนั้นมันหายไปแล้ว เนี่ยตรงนี้ เห็นไหมคะดอกกุหลาบที่ว่ามันมันขึ้นดอกมาวันนั่นแล้วเขาก็ตัดอ่ะ เนี่ยค่ะ มันไม่ตายนะคะ มันไม่ตายเขาก็มาใส่ปุ๋ยใส่ดินใส่เนี่ยเอารากไม้มาใส่ใหม่ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อืม มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย ยายก็จะอืม เนี่ย เดี๋ยวยายจะไปถ่าย ยายมามาอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไม่ไปฝั่งนู้นแล้วค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ตรงที่ยายจะพาไปนู่นน่ะ ไปดูนู่นน่ะมันเยอะ แต่ว่ามีอีกที่เยอะกว่า กว่าที่ยายจะพาไปนี่อีกนะคะ เยอะจริงๆ ค่ะ ไป แล้วยายก็เดินออกทางนี้พอได้ครบเจ็ดนาทียายก็จะลงนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ อืม ตอนนั้น ต้นตรงนี้ที่ว่าหิมะอยู่เต็มหมดเลยอ่ะ ที่ยายมายืนถ่ายรูปอ่ะ นี่ หิมะอยู่เต็มหมดเลยนะคะ อืม มีต้นอะไรอ่ะ คิดว่าต้นกะเพราจะเด็ดเอาซะหน่อย อืม อืม เลยมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ อืม ไว้หน่อยไม่เป็นไรนะคะ อืม อืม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  โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ